สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับ ใน หน่วยที่3นะครับหน่วยที่3นะครับชื่อว่า ข้อมูลสารสนเทศนะครับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องรู้จักข้อมูลนะครับรู้จักข้อมูลนะครับคำว่าข้อมูล นักเรียนรู้จักข้อมูลไหมลูกข้อมูลคืออะไรรู้ไหม คืออะไรครับ ข้อมูลคืออะไรนะครับ โอเคตัวนี้คือความหมายของข้อมูลนะครับอ่านพร้อมกันครับ
ข้อมูล ข้อเท็จจริงหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆ เช่น คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ และอื่นๆตัวอย่างของข้อมูล เช่น คะแนนสอบ ชื่อนักเรียน เพศ อายุ เป็นต้น
ถ้าเราสรุปสั้นๆเอาให้ได้ใจความข้อมูลคือสิ่งที่อะไรครับ อยู่ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราคนก็ใช่สัตว์ก็ใช่สิ่งของก็ใช่นะครับทุกอย่างคือข้อมูลที่อยู่รอบๆตัวเราเพียงแต่ว่าเราจะเอามาใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับเราแค่นั้นเองนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อมูลที่ เราพบเห็นทุกวันเลยมีหลายรูปแบบมากเลยเช่นข้อมูล ตัวเลข ข้อมูลตัวเลขมีอะไรบ้างครับ ตัวเลขมีอะไรบ้างข้อมูลตัวเลขคะแนนสอบโอ้โห ป้ายทะเบียนรถ ป้ายทะเบียนรถใช่ไหมเดี๋ยวยังไม่เฉลยอะไรอีกครับ ข้อมูลอะไรอีกตัวเลข เลขบัตรประชาชนเป็นตัวเลขเหมือนกันจะใช่ไหมตัวนี้นะครับก็คือมีเป็นตัวเลขมีทั้งข้อมูลที่เป็นข้อความมีทั้งข้อมูลเสียงต่างๆนะครับก็คืออย่างเช่น หนึ่งนะครับคือข้อมูลที่เรารับรู้ทางอะไรครับตาที่เรามองเห็นที่เรามองเห็นนะครับก็อย่างเช่นรูปภาพข้อมูลรูปภาพนะครับจากหนังสือจากโทรทัศน์นะครับรูปภาพเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นภาพนิ่งเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ไหม เป็นพวกคลิปใช่ไหมวิดีโอต่างๆนะครับสองข้อมูลที่เรารับรู้ได้ทางอะไรครับหูคืออะไรครับหู
เสียง
ฮะ เสียงเพลงเสียงเพลงเสียงต่างๆที่เราได้ยิน ทุกวันนี้เราได้ยินเสียงไหมลูก เยอะไหม เรารู้เราตั้งแต่เช้ามาจนถึงตอนนี้เราได้ยินเสียงอะไรมาบ้างจำได้ไหม ต่อไป ข้อมูลที่เรารับรู้ทางอะไรครับ มือหรือว่าการสัมผัสการจับมีอะไรบ้างลูกเรารับรู้มีอะไรบ้าง ที่เราสัมผัสมีอะไรบ้างครับ ลมพัดโดนผิวเราอากาศร้อนๆเป็นข้อมูลไหมเป็นอากาศหนาวอากาศร้อนที่เราโดนผิวเรานะครับที่เราสัมผัสได้นะครับแล้วก็4ข้อมูลที่เรารับรู้ทางอะไร จมูกข้อมูลกลิ่นนะครับเนี่ยเราได้กลิ่นทุกวันนี้เราก็ได้กลิ่นเยอะใช่ไหมอยู่บ้านเราได้กลิ่นแป้งกลิ่นสบู่กลิ่นอะไรตั้งแต่เช้าตื่นมานะครับต่อไป ข้อมูลที่เรารับรู้ทางอะไร ทางปากทางปากเช่นอะไรครับ
เผ็ด
ฮะรสชาติใช่ไหมลูกรสชาติต่างๆก็เป็นข้อมูลเหมือนกันนะครับนี่คือข้อมูลทุกอย่างนะครับ ต่อไปนะครับ โอเคทีนี้ชนิดของข้อมูล แบ่งออกเป็นกี่ชนิดครับ
5
ชนิดข้อมูลแบ่งออกเป็น5ชนิดนะครับ1คือข้อมูล อักขระ2ข้อมูล รูปภาพ3ข้อมูลตัวเลข4ข้อมูล และก็ ข้อมูลอื่นๆนะครับเมื่อกี้ครูค้างเอาไว้ว่าข้อมูลตัวเลขวุฒิบอกว่าอะไรนะ เลขทะเบียนรถใช่ไหมข้อมูลตัวเลขเลขทะเบียนรถเป็นข้อมูลตัวเลขไหมลูก เลขทะเบียนรถเป็นข้อมูลอักขระนะครับเพราะว่าถ้าตัวเลข4963เนี่ยเขาไม่ได้อ่านทะเบียนรถว่า 4,963 ใช่ไหมก็อ่านว่าบอใบไม้ทอทง4963อย่างเงี้ยนะครับข้อมูลตัวเลขก็คือพวกคะแนนสอบ ที่มันสอบได้คะแนน10คะแนน20คะแนนเนี่ยวันนี้เรามีกิจกรรมให้นักเรียนทำนะครับเป็นกิจกรรม ดังนี้ โดยเราจะใช้ความรู้จากข้อมูลภาพ นะครับในการทำกิจกรรม นะครับโดยการใช้ ความรู้จากข้อมูลรูปภาพนะครับ กิจกรรมนี้นะครับ ฉันคืออะไร ฉันคืออะไรฮะฉันคืออะไร อ้าวตอบแล้วยังไม่ถามแค่ชื่อกิจกรรมลูกฉันคืออะไรอ่านข้างล่างพร้อมกันครับ
ถอดคำจากข้อมูลภาพที่กำหนดให้
ถอดคำออกมานะลูกเดี๋ยวครูจะมีภาพให้ดูกติกาการเล่นก็คือครูจะขึ้นภาพให้นักเรียน มีทั้งหมด3ภาพ ภาพที่1กับภาพที่2เราแบ่งกลุ่มกันแล้วนะนี่ถือว่าแบ่งกลุ่มกันโดยอัตโนมัติเลยนะครับภาพที่1กับภาพที่2ให้นักเรียนแข่งกันทาย ยกมือเลยว่ามันคืออะไร แล้วครูก็จะเฉลยเข้าใจไหมครับส่วนภาพที่3ครูจะขึ้นรูปขึ้นมานักเรียนไม่ต้องยกมือเฉลยให้นักเรียนปรึกษากันในกลุ่ม นะครับครูจะมีใบงานให้ กลุ่มละ 1แผ่น นะครับใบงานให้กลุ่มละ1แผ่น ใบงานให้กลุ่มละ1แผ่นนะครับ ในใบงานมีอะไรบ้างที่เราต้องเขียนลูก หนึ่งก็คือชื่อกลุ่มก่อนตั้งชื่อกลุ่มก่อน คุยกันเบาๆรีบ สองสมาชิกในกลุ่มครับเขียนลงไปเลย1 2 3 4เอาคนที่ลายมือสวยๆที่สุดในกลุ่ม นะครับ3เวลาครูขึ้นรูปภาพที่3นะครับรูปภาพที่3ให้เรียนปรึกษากันเลยแล้วให้นักเรียนเขียนลงไปในนี้ไม่ต้องพูดเสียงดังนะลูกถ้าพูดเสียงดังกลุ่มอื่นจะรู้ ไม่งั้นกลุ่มอื่นเขาอาจจะไม่ได้คิดเลยเขารอฟังเธออย่างเดียวนะครับ อย่าพูดเสียงดังแล้วก็เขียนตรงนี้ว่ามันคืออะไรเขียนลงตรงนี้ลูกแล้วก็ร่างวาดรูปร่างเข้าไป วาดรูป ไม่จำเป็นต้องเหมือนจริง ไม่จำเป็นต้องเหมือนจริงลูกเอาที่เราจินตนาการเราอยากให้เป็นแบบนี้เราอยากให้มีแบบนั้นนะครับวาดรูปออกมาพอวาดรูปไอเสร็จนะครับครูก็จะให้ อุปกรณ์ ครูจะแจกอุปกรณ์เลยครูนับมาแล้วนะเท่ากัน เท่ากันลูกไอเดียคิดอันยาวก็เท่ากันอันสั้นก็เท่ากันนะครับน็อตอะไรแหวนเท่ากันหมดเลยนะครับอุปกรณ์ ตรงนี้ครับอุปกรณ์ครับโอเค พอเรารู้ว่าคืออะไรถูกต้องแน่นอนแล้วแบ่งหน้าที่กันนะลูกใครจะร่างใครจะอะไรแล้วก็ประดิษฐ์อุปกรณ์นั้นออกมา ไม่จำเป็นต้องเหมือนจริงก็ได้ลูกเอาจินตนาการของเราแหละครูอยากเห็นมากเลยแปลกๆอะไรอย่างนี้นะครับโอเคไหมกลุ่มไหนเสร็จช้ากลุ่มนั้นจะได้นำเสนอก่อน โอเคไหมครับ โอเคไหมพร้อมไหม พร้อมนะครับเราจะเริ่มทำกิจกรรมกันเลยนะครับ ดูก่อนนะลูกดูก่อนภาพที่1ภาพที่2ให้ทายก่อนกลุ่มไหนจะทายถูกว่ามันคืออะไรนะครับ เริ่มภาพที่1ยกมือตอบนะยกมือตอบนะ
สองพยางค์
มารดาโอ้ถูกต้องครับผมไม่มารดา มารดายังไงลูกมารดายังไง
ม
มอม้ารูปม้ารูปม้าก็คือมอม้า
อาร
รอเรือ
ดอเด็ก
ดอเด็กดอเด็กดอเด็กอะไรครับสระ นะครับโอเคกลุ่มไหนชนะเมื่อกี้ สุดยอด กลุ่มนี้ตั้งใจอย่าให้แพ้เขา อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง อีกรูปหนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับภาพที่สองกลุ่มนี้ตั้งใจนะลูกเอา นิวตั้งใจอาตีเอาให้ชนะเขานะครับ ความหวังของครูนะเธอเนี่ยตี สี่พยางค์ สี่พยางค์ครับ
นกหมึกสด
ถ้าจะตอบยกมือด้วยถ้าจะตอบลูกตอบไม่ยกมือไม่ให้คะแนนถูกก็ไม่ให้คะแนน10 9
อะไรวะ
8 7ใบ ข้างหน้าเป็นรูปอะไรครับ
ปาก
ปากอะไรลูก
ปากกาหมึกดำ
ยัง7นับต่อจะบอก6ฮะ
ปากกาดำ
ปากกาดำยังไม่ถูก5เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้วอะ
ปากกาหมึกดำ
ปากกาหมึกดำไม่ใช่ ปากกาถูกแล้วปากกาหมึกถูกแล้วปากกาหมึกถูกแล้ว4 4 3
ปากกาหมึกเอา
ฮะ คนก็เป็นอะไรอยู่คนก็เป็นอะไรอยู่ คนเขาเหงาปากกาหมึกอะไร
ปากกาหมึกเหงา
เอาปากกาหมึกเหงาครับโอเค3คนเขาร่าเริงอยู่ไหมนะเขาเป็นอะไร3
ปากกาหมึกเศร้า
ปากกาหมึกเศร้าโอ้โหอะไรเคยใช้ไหมปากกาหมึกเศร้าเกิดมาไม่เคยใช้เลย2
ปากกาหมึกเหลา
โอเคมีนักเรียนถูกต้องครับตอบอะไรดังๆลูก
ปากกา
ปากกาหมึกซึมเห็นไหมนี่อุ้ยนี่ปากกาหมึกหมึกแล้วก็ซึมดิโอ้ยปากกาหมึกเศร้า โอเคนะครับ กลุ่มนี้ชนะตอบได้2ครั้งเลยนะครับกลุ่มนี้เป็นไงกลุ่มนี้นอนไหวไหมลูก เข้าใจไหมลูกเข้าใจไหม เข้าใจนะทันนะ โอเคทันนะครับ ต่อไปภาพที่3ภาพที่3จะเข้าสู่กิจกรรมของเราแล้ว หลังจากครูขึ้นปุ๊บครูจับเวลาเลยนะครับจะให้เวลา20นาที20นาทีให้เธอคุยกันว่ารูปนี้คืออะไรแล้วก็รีบประดิษฐ์ภายใน20นาทีเท่านั้นโอเคไหม พร้อมนะ เอาจับเวลา20นาที นะครับ เฉลยคืออะไรครับ เรือดำน้ำนะครับ หมดเวลา พร้อมไหม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้ พวกเรากลุ่มไอ้เต้าแมวจะมานำเสนองานเรือดำน้ำ ซึ่งเรือดำน้ำลำนี้ สามารถดำน้ำลงไปช่วยคนและเก็บซากเรือได้ โดยที่ตัวเรือสามารถถอดประกอบได้ทั้งสองอัน ตัวเรือตัวนี้ สามารถลอยน้ำได้และ ส่งเรือตัวนี้ลงไปช่วยคน ครับ
สุดยอดเลยครับปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับปรบมือเพื่อนหน่อย กลุ่มต่อไป เอาละ
สวัสดีครับ เอาไม่ใช่
กลุ่ม
เสือดำจะมานำเสนอเรือดำน้ำ ครับ
เอาเรือดำน้ำเราทำอะไรได้บ้างลูก โชว์หน่อยทำอะไรได้บ้าง
เอาไปรบใต้น้ำครับ
โอ้รบเรือรบอย่างเดียวเลย
ไม่ครับ
อะไรอีกรบแล้วทำอะไรอีก ข้างหลังคืออะไร คืออะไรครับ
ใบพัดครับ
โอ้ใบพัดมีไว้ทำไม
มีใบพัด
มีไว้พัด <laughs> มีไว้เหมือนเพิ่มความเร็วใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเราประดิษฐ์เรือดำน้ำแล้วเราประดิษฐ์อะไรได้อีกลูกนี่
กระเป๋า
มันเป็นอะไรได้บ้างครับ
ตะกร้าครับ
เป็นโอ้ตะกร้าได้ด้วยโอ้โห ขึ้นมาจากน้ำปุ๊บเป็นตะกร้าเลย นะครับเอาปรบมือให้กลุ่มนี้หน่อยครับโอเค เยี่ยมมากนะครับเยี่ยมมาก กิจกรรมนี้เราได้เรียนรู้อะไรบ้างลูก ความสามัคคีก่อนเลยอะไรอีก โอ้สร้างสรรค์ตอบอยู่คนเดียวเลยอะไรอีกครับ ความสามารถความตั้งใจความคิดสร้างสรรค์ความสามัคคี นะครับเราได้เรียนรู้เรื่องการวางแผนด้วยลูกการวางแผนสำคัญที่สุดนะครับเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องมีแผนยิ่งมีสมาชิกมีกลุ่มเราเนี่ยเราต้องวางแผนแล้วก็ทำกิจกรรมออกมาถ้าเราไม่วางแผนไม่แบ่งหน้าที่กันไม่สามัคคีกันงานเราจะเสร็จทันเวลาไหม ไม่ทันนะครับตอนนี้เราเรียนอยู่ที่รู้จักกับข้อมูลและก็ข้อมูลตัวนี้คือข้อมูลรูปภาพนะครับจบนะครับกระบวนการเรียนการสอนเรื่องรู้จักข้อมูลนะครับเดี๋ยวคาบหน้าเราก็เรียนในหัวข้อต่อไป นะครับอ่ะหัวหน้าเชิญครับ
ขอบคุณครับคุณครู
สวัสดีครับ